สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ คนวันอาทิตย์นะ เป็นยังไงกันบ้าง เดือนนี้ มิถุนายนแล้วนะคะ เข้าสู่เดือน 6 แล้วนะ คนวันอาทิตย์ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ มา วันนี้อาจารย์วาสนาจะมาพยากรณ์นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2565 เป็นภาพรวมคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ดังนั้นอาจารย์ไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดนะคะ เราไม่ได้เอาดวงคุณมาตั้งนะ ดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทางใช้จิตพิจารณาค่ะ สิ่งดีๆรับไว้เนาะ อะไรที่มันเป็นปัญหา อะไรที่ไพ่ยิปซีกองนี้เตือนนะคะ และดึงดูดให้คุณมาเจอคลิปนี้ให้คุณฟังเอาไว้เป็นแนวทางไม่ประมาทแต่ก็ไม่ต้องวิตกกังวลจนเกินไปนักนะคะ เพราะว่าเป็นภาพรวมคนเกิดวันอาทิตย์นะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้มีเกณฑ์เกิดขึ้นกับคุณถึงเต็มคลิปก็เคยมีมาแล้วนะคะ หรือเป็นบางช่วงบางตอนนะคะ ดังนั้นสบายๆค่ะ เรามาเริ่มภาพรวมกันก่อนเลย แต่ก่อนอื่น ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะคนวันอาทิตย์เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของช่องหมอวาด Amazing Tarot ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ คนวันอาทิตย์ภาพรวมจริงๆในเดือนมิถุนายน ถามว่าเอาอยู่ไหม ไม่เอาอยู่เรื่องเดียวค่ะ เรื่องเงิน นอกนั้นเอาอยู่ แต่ว่าดวงคุณนะมันเขาเรียกว่าทุกขลาภเนอะ จ่ายก่อนได้ จ่าย 10 ได้ 20 กลับ เอาไหมล่ะ จ่ายน้อยแต่ได้กลับคืนมามาก ดังนั้นแนวทางการแค่แก้เคล็ดไปก่อนนะ เอาความแก้เคล็ดไปก่อนเลย คนวันอาทิตย์แนะนำว่าคุณจะทำอะไร พอเข้าเดือน พอได้ดูคลิปนี้ในครั้งแรก ให้คุณทำบุญอะไรก็ได้ ทำบุญเลยนะคะ ดวงของคุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เจ็บ คนเจ็บ คนป่วยได้นะคะ ทำไปเลย แล้วก็เขาเรียกว่าคุณอาจจะเสียเงินทำบุญไป แล้วคุณอาจจะได้กลับคืนมาในเรื่องของอาหารการกิน ความสุข หรือการเงินที่มากกว่าเดิมนะคะ เพราะว่ามันเป็นทุกขลาภอะ รอบนี้ในเดือน 6 เนี่ย คือจ่ายก่อนได้ทุกข์ก่อนสุขนะคะ ได้มาจ่ายไปอะไรแบบเนี้ย แต่มันดีตรงที่มันเหลือเก็บ มันยังมีเหลือเก็บ แต่มันติดลบตอนช่วง 15 วันแรกของเดือนนะคะ จ่ายหนักเลย พอเข้าวันที่ 16 จนถึงวันที่ 21 มันก็สู่สภาวะที่เราเหมือนปรับไล่ หลังจากนั้นมันจะเป็นช่วงที่เราได้ละ หลังวันที่ 21 เป็นต้นไป ประจำเดือนมิถุนาเนาะ ทีนี้พอมันเข้าสู่เดือน 6 มันก็คือเกือบครึ่งปีละใช่ไหมคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย ใครอะที่ตั้งเป้าหมายอะไรเอาไว้อะ แล้วไม่ได้เริ่ม บอกได้เลยว่าทุนหมด เดือนนี้ก็ไม่ได้เริ่ม ถ้าคุณจะลงทุนทำอะไร เดือนนี้ก็ไม่ได้เริ่ม จะลงทุนเรียนอะไรสักอย่าง เดือนนี้มีรายจ่ายเข้ามาก่อน ก็ไม่ได้เรียนนะคะ ดังนั้นคนที่วางเป้าหมายอะไรไว้ อาจารย์วัฒนาพูดตรงๆเนาะ พูดตรงๆเลยจริงๆนะว่า ถ้าคิดจะเริ่มดีเริ่มทำอะไรเดือนนี้ไม่ได้ทำหรอก เพราะว่ามีรายจ่ายเข้ามาก่อน แล้วมันก็ไม่ได้เริ่ม เป้าหมายใครที่ตัดสินคนวันอาทิตย์เนี่ย ถ้าตัดสินใจทำตั้งแต่มกรากับกุมภา มันจะเจออุปสรรคช่วงมีนา หลังจากนั้นอ่ะมันจะเขาเรียกว่าเข้าสู่ในช่วงของกระบวนการการเรียนรู้และฟันฝ่า แล้วช่วงเดือนนี้ถ้าได้เราทำอะไรมาแล้วนะมิถุนามันจะเริ่มส่งผลในทิศทางที่บวกแต่ถ้าใครไม่ได้เริ่ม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 รับรองว่าก็ไม่ได้เริ่มอยู่ดีนะ อ่ะทีนี้เรามาดูภาพรวมประเภทของกลุ่มงานกันก่อนกลุ่มงานเนี่ยขาขึ้นแล้วคนวันอะไรก็ทำได้แหละแต่คนวันอาทิตย์ทำแล้วขึ้นนะคะนั่นหมายความว่ากลุ่มงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาต่อต่างแดนการแนะแนวการศึกษาการจัดกลุ่มทัวร์เล็กๆขอใช้คำว่ากลุ่มทัวร์เล็กๆนะคะอันเนี้ยจะไปในทิศทางที่ดีจะมีลูกค้ามากมายเกิดขึ้นนะคะ พาไปส่งพาไปเข้าเรียนพาไปหา host หรือว่าจัดกลุ่มทริปเล็กๆไม่ใช่กลุ่มใหญ่อย่างแต่ก่อนละนะคะกลุ่มทริปเที่ยวเล็กๆที่แล้วลูกค้าของคุณก็จะเป็นอยู่ในกลุ่มที่เป็นอายุน้อยๆ19ขึ้นไม่เกิน30เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มเนี้ยมากกว่านั้นก็ไม่น่าจะได้กลุ่มท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นคุณต้องอาจจะทำกลุ่มย่อยกลุ่มสั้นและราคาที่เป็นมิตรภาพสำหรับคนที่เพิ่งจบเรียนเพิ่งจบการทำงานอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้กลุ่มลักษณะแบบนั้นนี่คือแนวทางของดวงที่จะไปในทางที่ดีของคนวันอาทิตย์ถ้าจะทำแนวนี้บอกทริคแล้วนะคะทีนี้มากลุ่มงานประเภทที่2ค่ะกลุ่มงานที่เกี่ยวกับเรื่องของภาษาใครรับสอนภาษา ต่างประเทศภาษาที่3ภาษาจีนภาษาอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ภาษาบ้านเราและไม่ใช่ภาษาไทย ครูรับจ็อบคนที่เปิดรับสอนนะคะหรือคนที่ เขาเรียกว่าเปิดสถาบันตอนนี้จะกลับมารื้อฟื้นสอนออนไลน์สอนตัวต่อตัวสอนสดจะกลับมารื้อฟื้นสอนภาษาจะกลับมาในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะสถาบันสอนภาษาจะฟื้นก่อนวิชาอื่นเลยนะคะนี่คือภาพรวมงานที่ของคนวันอาทิตย์ทำแล้วมือขึ้นเลยต่อมาอีกกลุ่มงานนึงค่ะคือกลุ่มงานที่เกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่า อสังหาริมทรัพย์ วิกฤตแบบนี้จะสั่งอสังหาดีได้อย่างไรเนาะแต่ว่าคนวันอาทิตย์ค่ะถ้าคุณทำอสังหาริมทรัพย์คุณจะได้ลูกค้าที่เป็นเศรษฐีใหม่ เศรษฐีวัยรุ่น คนที่ทำออนไลน์ประสบความสำเร็จที่อายุน้อยๆและประสบความสำเร็จ อันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ ดวงของคุณก็จะได้กลุ่มลูกค้าที่อยู่แบบนั้นขายคอนโดขายห้องเช่าขายห้องพักจะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นอสังหาริมทรัพย์ที่ใช้ทรัพย์ไม่มาก การปล่อยเช่าห้องการขายคอนโดที่อยู่ในกลุ่ม ไม่สูงจนเกินไปนักเหมือนกับไม่ต้องไฮแบบเขาเรียกว่าอยู่ในกลุ่มระดับ สูงสูงแม็กไม่ใช่คุณจะเป็นเศรษฐีใหม่กลุ่มใหม่กลุ่มนักศึกษาใหม่กลุ่มจบงานใหม่ที่อยากมีอะไรเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นงานขายคอนโดจะมีมากกว่าเงินคอนโดห้องเช่าห้องพักมากกว่าบ้านอันนี้ก็จะขายได้อยู่นะคะปล่อยเช่าระยะยาวก็ยังได้อยู่นะคะทีนี้มาดูกลุ่มงานที่เป็นลักษณะขาลงของคนวันอาทิตย์นะคะ ขาลงเลยก็คืออยู่ในกลุ่มที่เขาเรียกว่าศัลยกรรมความงามนะคะ กลุ่มที่อยู่ในการศัลยกรรมความงามต่างๆ มันเหมือนกับว่ามันก็ทำแหละมีคนทำแต่ว่ายอดไม่เข้าเป้าในเดือนมิถุนาจ้ะ นะคะ คือคนถ้าคุณอยากให้ผ่านคุณต้องใช้ระบบผ่อน อย่างน้อย 5 เดือนขึ้นไป ผ่อนก่อนค่อยทำหรือว่าทำแล้วผ่อนหรืออะไรก็แล้วแต่คุณต้องคิดกลยุทธ์จะไม่มีคนมาเทเงินก้อนทำศัลยกรรม แต่ถ้าเป็นเงินผ่อนคนจะสนใจ เพราะฉะนั้นงานศัลยกรรมต่างๆ จะเป็นช่วงขาลง คนจะไม่ใช้บริการหรือว่าไม่ซื้อคอร์สใหญ่ หรือว่าไม่ทำศัลยกรรมชุดใหญ่ ในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังอาชีพโปรโมชั่นดีๆเลย และอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ คือกลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่องของ กฎหมายต่างๆนะคะ กฎหมายการว่าความ การว่าคดีความ มันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าคนไม่มีตังค์อะว่าจ้างทนายว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นอาชีพทนาย ถ้าเป็นทนายอาสาทำเพื่อเก็บประสบการณ์ในเรื่องของกระบวนการในการทำงาน อันเนี้ยไม่จะมีลูกค้าเยอะ แต่ทำแล้วเป็นเรื่องเป็นราวจ่ายเงินอะไรเงี้ย ดูแล้วเหมือนกับว่างานจะน้อยลง ต้องเป็นฝ่ายแบบเหมือน เข้าหาหรือ ปากต่อปากแล้วล่ะค่ะถึงจะรอดนะคะ นี่คือลักษณะกลุ่มงานของคนวันอาทิตย์ที่อาจจะเป็นช่วงขาลงแต่ไม่ได้หมายความว่าจะแย่นะ อาจจะเป็นขาลงมากบ้างมากบ้างน้อยบ้างในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นนะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูภาพรวมการเงินอย่างที่บอกค่ะ ปัญหาทุกอย่าง คนวันอาทิตย์รับได้พาไปได้เพราะภาพรวมมันไม่ได้แย่ มันอยู่แค่การรอบคอบในการตัดสินใจแค่นั้นเอง แต่ว่าหนักสุดคือเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นดวงภาพรวมคนวันอาทิตย์ไม่ได้เหมาทุกคนนะคะ แต่คนวันอาทิตย์จะมีปัญหาเรื่องการเงิน การเงินที่มาจากการที่เราตามใจฟุ่มเฟือยฟุ้มเฟ้อนะคะ หรือว่าใช้แบบ unlimit โดยที่เราไม่คิดหน้าคิดหลัง มันจะเข้ามาเป็นดาบทิ่มแทงเราให้เราหมดแรงหมดกำลังใจเลยแหละ ดังนั้นนะคะ คนที่ อย่างที่บอกการเงินจะมีปัญหา คนที่มีประกันชีวิตก็จะขาดส่งขาดประกัน มีการต่อรองเกิดขึ้นนะคะ คนที่มีรถก็อาจจะขาดส่งผ่อนรถเนี่ยแหละค่ะคือปัญหาที่มันจะเป็นเรื่องของกฎหมายที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการผ่อน เรื่องของการเงินที่ต้องผ่อนระยะยาว หรือผ่อนระยะสั้นอะไรก็ตามผ่อนมือถือผ่อนอะไรจะเกิดขาดสภาพคล่องได้ อันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการเงิน แต่คุณมีดวงอุปถัมภ์นะคะ เป็นดวงชาวต่างชาติอุปถัมภ์ก็แล้วแต่ดวงของคนวันอาทิตย์จะมีหรือเปล่า กับอีกกลุ่มหนึ่ง กับอีกบางคนก็คือจะเป็นดวงผู้หญิงนะคะ ดวงผู้หญิงดวงใหญ่คอยอุปถัมภ์อยู่ แต่คุณมีโชคนะคะ ดังนั้นต่อให้คุณตกระกำลำบากอะไรก็ตาม คุณจะมีเขาเรียกว่าพอปากบอกโอ้ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เดี๋ยวมันจะมีช่องทางให้เงินมันมา แต่คุณอยู่นิ่งไม่ได้นะคะ คุณก็ต้องแบบลุกลี้ลุกลนแล้วก็ไปห หางานทำหาอะไรแบบนี้ด้วย ไม่ใช่นอนฝันแล้วเงินจะหล่นมาบนหน้าอกไม่ใช่นะคะ เพียงแต่ว่าบางคนมันมีดวงอุ้มชูที่ดีอ่ะมันมี The World คือมันมีดวงอุ้มชูที่ดีอ่ะคือพอรู้สึกว่ามันไม่มีตังค์แล้วอยู่ดีๆตกเย็นมันมีคนเข้ามาเอางานมาให้ส่งงานมาให้ได้ตังค์คนส่งของมาให้คนสั่งซื้อสินค้าเข้าของเราเข้ามาพอดีมันจะเป็นลักษณะแบบนั้น เพราะฉะนั้นคนนอนเฉยๆไม่มีวันได้ แต่คนต้องมีงานรองรับอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามีเสียงโทรศัพท์ให้เราดีใจ มีไลน์เด้งขึ้นมาให้เราดีใจว่ามีเงินเข้าแล้วนะ จะมากจะน้อยมันก็จะมีเข้ามา อันนี้เขาเรียกฐานบุญแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เตือนไว้เรื่องการเงินที่จะมีปัญหานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานเกิดขึ้นด้วย บุตรหลานสุขภาพของบุตรหลานเกิดขึ้นต้องระมัดระวังค่ะ ทีนี้เราไปดูภาพรวมคนวันอาทิตย์ในเรื่องของความรักหนุ่มโสดสาวโสดวันอาทิตย์แยกคลิปนะคะ คลิปเนี้ย จะเป็นคู่รักกับกลุ่มสามีภรรยาที่เป็นความรักแบบชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะคะ คู่รักสามีภรรยาอย่างที่บอกถ้าเรื่องการเงินมันทับดวงคนวันอาทิตย์เนี่ยนั่นหมายความว่าต่อให้เป็นคู่รักหรือสามีภรรยาจะมีเรื่องเกณฑ์เกี่ยวกับเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะต้องช่วยเหลือกันเอง หรือว่าไปหยิบยืมมาตักหันหน้าเข้าปรึกษากันไปหยิบยืมใครมาเพื่อทำให้วิกฤตในครอบครัวเรา หรือในการลงทุนของเราเนี่ยผ่านไปได้ ดังนั้นนะคะ ช่วง 15 วันแรกของเดือนมิถุนาอาจจะต้องมีปัญหาการเงินหนักมากหน่อย หลังจากนั้นมันจะคลี่คลายและดีขึ้น หลังวันที่ 21 เป็นต้นไป มันจะคลี่คลายเนาะ แต่หนักๆคือ 1-15 แล้วพอช่วง 16 ไปจนถึง 20 เนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่าเราปรับตัว เริ่มมองเห็นลู่ทาง แล้วก็ 21 ก็คือโปร่งละ ไม่มีอะไรละนะคะ ก็ ชีวิตน่ะ มันก็ต้องหมุนน่ะ เพราะฉะนั้นต้นเดือนมันไม่ดีปลายเดือนมันก็ต้องดี ลมร้อนมันพัดมาลมเย็นมันก็ต้องพัดมาหาเราได้เช่นกันเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไปนะคะคนวันเสาร์คนวันอาทิตย์มันจะครบรอบของมันไปเองนะคะทีนี้ เรามาดูภาพรวมในเรื่องของสีกันบ้างค่ะสีที่เป็นมงคลนะคะใส่สีมงคลเข้าไว้หรือไปซื้อหัวมุมลอตเตอรี่สีมงคลเข้าไว้นะคะสีของคุณคือสีน้ำตาลกับสีส้มนะคะคนวันอาทิตย์หมอว่าไม่ได้ดูสีกาลกินีนะคะดูสีที่ตำแหน่งไพ่ขึ้นและเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดกับดวงของเดือนช่วงมิถุนายนคือสีน้ำตาลกับสีส้มเนาะทีนี้สีน้ำตาลสีส้มแล้วก็เรามาดูแล้วก็สีเขียวอีกสีหนึ่งได้สีน้ำตาลสีส้มสีเขียวสีเหลืองได้นะคะไปดูหัวมุมลอตเตอรี่ก็เอาเฉดสีนี้เนาะทีนี้พอดวงคุณมันมีเกณฑ์อาจจะได้ลาภปากหรือลาภลอยหรือลาภโชคลาภฟุกๆอะไรมันเกิดขึ้นแต่อย่างที่บอกพอได้มามันก็ต้องเสียได้มามันก็ต้องจ่ายดังนั้นนะคะก็มีเกณฑ์ถูกโชคลาภเหมือนกันก็ซื้อลอตเตอรี่ติดไว้นะคะเลขเด่นๆที่อาจารย์จะให้นะคะเราไปบวกรวมกับเลขที่คุณมีนะคะอาจารย์ให้เลข5ให้เลข1แล้วก็ให้เลข1อีกครั้งค่ะเพราะฉะนั้นจะมี3ตัวเลขนะคะ1 1 5 5 1 1 1 5 1อะไรของคุณก็ว่าไปแต่จริงๆแล้วเลขของคุณอ่ะให้ยึดตัวเองเป็นหลักนะคะบางคนก็ถูกบางคนก็ไม่ถูกเลขที่อาจารย์ให้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนานำส่งเงินร้อนเงินกุศลเงินภพชาติที่แล้วหนุนเอาไว้มันก็ต้องได้ในชาตินี้แหละค่ะดังนั้นนะคะฟังไว้เป็นแนวทางเนาะเรื่องตัวเลขนะคะอย่าเล่นเยอะนะคะติดปลายนวมไว้ก็พอทีนี้เรามาดูเรื่องของการทำบุญค่ะอย่างที่บอกทำบุญกับความป่วยความเจ็บความตายทำไปได้เลยนะคะ5 บาท 10 บาททำไปได้เลยทีนี้ อาจารย์จะมีคลิปฟังสบายๆเกี่ยวกับเรื่องของ คนที่เกิดวันอะไร อย่างเช่นคนที่เกิดวันอาทิตย์ตามตำราโบราณคุณไปดูอาจารย์ทำเสร็จแล้วคลิปต่อไปฟังสบายๆทุกกิจกรรมฟังเมื่อตอนคุณเข้าห้องน้ำฟังตอนนอนฟังก่อนนอนได้หมดเดี๋ยวอาจารย์จะบอกเล่า90เกี่ยวกับเรื่องคลิปของความรักราศี12ราศีกับความรักของเขาภาพรวมแนวโน้มจะเป็นอย่างไรจากค่าสถิติส่วนใหญ่ตามตำราหลายๆเล่มเขาระบุว่าอย่างไรอาจารย์จะมาอ่านให้ฟังนะคะดังนั้นก็ฟังไว้เป็นแนวทางเป็นเพื่อนของคุณได้ทุกช่วงกิจกรรมก็แล้วกันนะคะแชร์ออกไปค่ะคลิปนี้เดี๋ยวอาจารย์เปิดให้อีกชุดหนึ่งไพ่อยากบอกอะไรคนวันอาทิตย์บ้างเอ่ยนะคะ บางครั้งอาจารย์ก็พูดสับสนวันนะเพราะว่าช่วงนี้ดูดวงเยอะมากเลยนะคะมีคนมาเรียนไพ่ยิปซีเยอะมากเลยอ่ะ เพียรพยายามค่ะภาพรวมนะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่ อดทนสู้ ดิ้นรน ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ล้วนๆนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นถ้าคุณมีความมานะมีความเพียรพยายามมีความรอบคอบคุณจะไม่เจอไพ่สองใบนี้สำแดงเดช คุณจะไม่เจอแต่ถ้าคุณไม่คัดกรองดีๆไม่คิดวิเคราะห์ดีๆ คุณจะเจอตำแหน่งของไพ่ที่มันน่ากลัวกับคุณมากๆเลยก็คือ2ใบนี้นะคะและถ้าคุณเพียรพยายามคุณทำมันด้วยตัวของเองเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในเซนส์อาจารย์เชื่อว่าคุณรอด คุณรอดนะคะแต่จังหวะการรอดก็คืออย่างที่บอกค่ะทุกอย่างจะคลี่คลายหลังวันที่21เป็นต้นไปนะคะอันนี้คือภาพรวมของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะฝากแชร์เป็นวิทยาทานเป็นค่าครูให้อาจารย์วาสนาด้วยนะคะแล้วกลับมากด Subscribe กดติดตามไว้เดี๋ยวเรามีคลิปดีๆไว้ค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์วาสนาลาไปก่อนสวัสดีทุกท่านนะคะ